It is going to get worse before it gets better. But we aren't going to get through it at all if we do not act as one.
You should fear me.
สวัสดีครับพวกเรา NoobTV นะครับผมกับซีรีส์ประจำช่องนะครับ อย่าง Walking Dead นะครับ ก็
ครับผม
เราค้างไว้ 3 ตอนนะครับ จริงๆก็เราคุยกันรวบเลยนะครับ 3 ตอนที่เหลือก็คือจริงๆล่าสุดเราคุย 1 ตอนที่ 19 เนาะแล้วทีเนี้ยมันก็มาต่ออีก 20 21 22 นะครับอีก
22 อืม
3 ตอนนะครับ รวบไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจบมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วมั้ง
ใช่ แต่ว่าเราเพิ่งมาคุยกัน เว้นช่วงนานไปนิดหนึ่ง
นะครับ เราคือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ <laughs> ว้าวเหมือนเมื่อก่อน ก็เลยแบบเก็บมารวบตึงทีเดียวก็แล้วกัน
อืม ใช่
นะครับผมก็
มีแบบ มีเรื่องอื่นที่น่าดูกว่า แล้วก่อนหน้านี้เราก็ไม่ค่อยว่างกันด้วยแหละ เอาจริงๆ
ใช่ใช่
อืม ๆ
โอเคก็ เดี๋ยวเราเท้าความนิดนึงนะครับ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ ตอนไอ้ part หลังของ episode ที่ 10อ่ะ ที่พี่หมีเคยบอกไว้อ่ะมันแทบจะเล่าแบบแยกตัวละครไปเลยอ่ะคือแต่ละตอนมันจะพอยไปที่ตัวละครใดตัวละครหนึ่งไปเลย เพราะว่ามันติดเรื่องเนื่องจากโควิดเนาะ แล้วมันก็เลยต้องถ่ายทำเป็นแบบว่าเป็นแบบ
ใช่
section เล็กๆใช้คนไม่เยอะ ก็คือใช้เฉพาะคนที่แบบสำคัญอะไรเงี้ย
อืม
ก็มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนหนึ่งก็จะเป็นแบบเน้นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งไปเลยหลักๆประมาณนี้แบบ 1-2 ตัวไม่เกินเนี้ย
ใช่ อืม
ไม่เกินเลยมั้งใช่แล้วมันก็จะมี
ประมาณนี้ คือแบบว่าถึงฉาก ถึงอะไรมันจะเป็นเซตที่ใหญ่เหมือนเดิม แต่ว่าพวกตัวแสดงนะ ตัวละคร อะไรเงี้ย มันก็น้อย ๆ เล็ก ๆ น้อย ๆ
ใช่ใช่คือซีนที่แบบเป็นสงครามหรือว่าเป็นการปะทะกันที่เป็นแบบกลุ่มคนใหญ่ๆเงี้ยแทบจะไม่มีเลยส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบ
ไอ้
walker ที่เป็นแบบ CG อ่ะ ประมาณนี้เนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรา
ใช่ ๆ ๆ
ก็จะมาไอตอน episode ที่ 20 เนี่ยมันจะชื่อว่า Splinter เนาะมันก็จะเป็น episode ของตัว Princess ที่เป็นตัวละครใหม่ที่ตอนแรกเราคิดว่ามันจะมีบทบาทเยอะ ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วมันควรจะมีบทบาทเยอะแหละแต่อย่างที่สถานการณ์ที่เราบอกไปมันเลยต้องถ่ายมาเป็นแบบนี้เนาะ มันก็จะเป็นตอนของ Princess ที่แบบว่า ก็เป็นแบบ คือมันจะบอกว่า Princess มันมีอาการหลอนอะ ของตัวเองที่แบบมี
ใช่
เขาเรียกว่ามีโลกที่จินตนาการขึ้นมาเองว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยก็ มันก็จะทำให้เรารู้ว่าปูมหลังแบ็คไอตัว Princess เนี่ยมัน เขาเรียกว่าไงนะมันมีอาการมี trauma ทางจิตใจอะไรบ้างอะไรเงี้ยทำให้แบบ
มันเหมือนกับว่าเป็นตอนที่ เจาะลึกให้เราเข้าใจตัวละครนี้มากขึ้นน่ะจริงๆเป็น Character Development นะครับเหมือนกับว่าตัวละครค่อยๆพัฒนา
ใช่ใช่
ตัวเองไปแล้วแบบมีความเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเฉพาะตัวละครนะแต่ตัวบทอะมันเท่าเดิม
ใช่คือเรื่องราวไม่เดินเลย
ใช่แต่แบบว่าเราได้รู้ไงแบบตัวละครมันเหมือนกับว่า
มัน
พัฒนาตัวเองขึ้นมานิดหนึ่ง
มีมิติมากขึ้นใช่
ใช่
นะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าแบบ การกระทำของอาการของมันเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาจอยได้ไม่นานเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ เด็กแก๊งเนี่ย ก็ <laughs> เรียกได้ว่า รับเคราะห์กรรมไปนะ
<chuckles> เออก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ
ใช่ครับก็คือหลังจากที่พวกเขาแบบไปถูกจับตัวด้วยไอ้ Stormtrooper ใช่ไหมผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะแล้วมันก็
ใช่ เรียก Stormtrooper ไปแหละครับ
นั่นแหละก็ถูกจับมาขังแยกไว้อย่างเงี้ยแล้วไอ้ตัว Princess หรือว่าไอ้ตัว Juanita Sanchez เนี่ยถ้าตาม comic เนี่ยมันก็หลอนอาการไปเองจนมันไปแบบมันไปจับไอ้ อะไรไอ้คนที่มันแบบคล้ายๆแบบผู้คุมที่มันคอยเอาอาหารมาให้อย่างเงี้ยก็ทำร้ายแล้วก็แย่งปืนมาอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าแบบแผนการของไอ้พวก ตัว ยูจีนที่มัน ได้คอกับไอ้คนแปลกหน้าที่มันเพื่อที่จะมาหาเนี่ยเพื่อที่จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยก็พังทลายลงไปทั้งหมดแล้วก็ทำให้แบบแผนพังแล้วก็ทุกคนก็แบบเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่ขังแบบดีๆอ่ะ ประมาณนั้นแล้วก็จบตอนไปสำหรับ Splinter เนาะ แล้วก็มาถัดมาก็จะเป็นตอนที่22เอ้ย21นะครับที่ชื่อว่า
ใช่
Diverge นะครับก็มันก็จะเป็นแบบ เรื่องราวนะครับของ Daryl และ Carol นะครับซึ่งมันก็ เหมือนกับว่าหลังจากที่มันออกมาจากบ้านของเลียซึ่ง จริงๆแล้วมันได้ฉายไปตอน EP ที่18นะที่เขาเป็นเรื่องราวของ
ใช่
Daryl แบบเพียวๆอ่ะ มันก็ออกมาจากบ้านนั้นกับแครอลแล้วก็แบบ มี มันแบบละคือมันก็จะกลับอเล็กซานเดรียแหละแต่ว่าเหมือนกับว่าแดริลมันก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเราแยกกันไปดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งแบบก็ฝากหมาไปกับแครอลด้วยนะคือแดริลมันก็แบบ เหมือนกับว่า อารมณ์ก็ค้างๆจากการเล่าเรื่องลีอาก่อนหน้านี้แบบกูขอแบบขี่รถเล่นนะชมวิวนิดหน่อยแต่ว่าก็นั่นแหละแล้วมันก็
<chuckles>
เหมือนกับว่าแครอลมันเปิดขวดไม่ได้ แดริลมันก็เลยเอาไอ้มีดพับอะที่มันเป็นแบบมีด multi-tool อะให้แครอลไปใช่ป่ะ ทีเนี้ยพอมันแยกกันเสร็จแล้วอะไอ้
อะฮะ
<laughs> แบบอยู่ดีรถแม่งเสีย แม่งโคตรบังเอิญ
<chuckles> ก็
นะครับ
ตามพล็อตครับผม
ใช่ซึ่งแบบมันก็จะเป็น parallel เรื่องว่าหลังจากที่แครอ กลับมาถึงอเล็กซานเดรียแล้ว แล้วก็แดริลที่ยังอยู่ข้างนอกนะครับสวัสดีครับคุณกีรติเนาะ มีคนมาด้วยตอนแรกนึกว่าจะไม่มีนะครับก็มันก็จะเล่าให้เห็นว่าในขณะที่แครอกลับมาที่อเล็กซานเดรียมันก็
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้แบบ ราบรื่นอ่ะมันมาเจอหนูในบ้านพักอีกเพราะว่าถ้าทุกคนจำได้คืออเล็กซานเดรียมันก็อยู่ในช่วงฟื้นฟูเนาะเพราะว่ามันโดนถล่มจากไอ้ Whisperer ก่อนหน้านี้ไง ใช่ไหมบ้านก็มีหนูเข้านู่นนี่นั่นไอ้แดริวก็ใบมอไซค์พังซ่อมแบบไอ้
ใช่ใช่
ดันเอาไอ้ multi-tool ให้แครอไปอีกแม่งก็เลยต้องไปหาจากศพทหารอ่ะ <laughs> ที่มันมีแบบพวกกระเป๋าเนาะที่มันแบบเหมือนอยู่
อืม
ในไอ้ World War พวกนอร์มังดีอ่ะ <laughs> มันจะมีแบบพวกเอาอุปกรณ์พวกนี้อ่ะ ประมาณนี้มันก็จะแบบว่าให้ แบบเล่าให้ฟังแบบรวบรัดแล้วก็กลับแล้วสุดท้ายก็มาเจอกันแล้วมันก็แบบสภาพไอ้แครอมันก็แบบ มันก็มีการแบบทำลายไอ้ผนังอ่ะก็เละอ่ะ ที่แบบเพื่อที่จะแบบไปไล่หนูอะไรเงี้ยส่วนแดริวมันก็เละเหมือนกันที่แบบแม่งต้องไปตามหาครีมเพื่อเอา ไอ้ multi-tool มาซ่อมมอไซค์เพื่อที่จะกลับอเล็กซานเดรียอะไรเงี้ย แล้วก็จบซึ่งจริงๆแล้วอ๋อผมลืมบอกไปทุกตอนของ part หลังอ่ะ ตอนจบอ่ะมันจะมีไอ้ประมาณว่าเป็นเขาเรียกว่านะเป็นหัวของ spin-off เนี้ยเอ้ยไม่ใช่ spin-off เขาเรียกว่านะ showrunner เนี้ยไอ้แองเจล่าคังอ่ะ
มาเล่าให้ฟังใช่ไหม
จะมาเล่าอธิบายอะไรประมาณนี้ซึ่งแบบเท่าที่ผมจำได้มันเหมือนจะพูดว่าที่มันมีตอนนี้ขึ้นมาเหมือนมันจะสร้างไอ้ spin-off ของไอ้แครอกับ แดริวเว้ย แต่ผมว่าแม่งอย่าหาทำเหอะจริงๆ
อืม <chuckles> ใช้คำว่าอย่าหาทำเลยเหรอ
ใช่ เพราะมึงไปเอาไอ้ของไอ้ลิกที่แบบแยกไปแบบ
อืม
ให้มันออกมาเป็นรูปธรรมก่อนเถอะในมุมมองผมนะ
อืม
ก่อนที่จะไปทำ spin-off
ของริกของมิโชนของอะไรที่แบบตัดออกไปก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่คือแบบมันแบบ นี่มึงไม่เข็ดจากไอ้ผมไม่รู้เหมือนกันว่า showrunner เขามีผลกับไอ้ตัวไอ้ Walking Dead New World ไอ้ New World เปล่าใช่น่าจะชื่อ New World นะ
อืม
อันนั้นก็โหอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ที่แบบโอเคไหนก็ Fear Walking Dead นั่นแหละที่เขาพูดกันเนาะแต่ว่าแบบ
อืม
ไอ้อันใหม่ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ
อืมทีนี้ผมว่าวันนี้เนี่ยเราพูดถึงความรู้สึกหลังดู
เนี่ยเดี๋ยวเราอีกตอนหนึ่งแล้วเราพูดความรู้สึกเลย
ได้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 
ตอนสุดท้ายก็
ไป
Here's Negan ครับหลังจากที่กราฟเนี่ยตกมาตลอดครับก็มาพุ่งที่
ครับ
episode สุดท้ายนะครับซึ่ง ก็อย่างที่บอกครับก็จะเป็นตอนของ Negan ซึ่งถ้าใครอ่าน comic มาผมรู้สึกว่า น่าจะคล้ายกับ comic เลยเนาะ นะครับเขาก็จะเล่าปูมหลังต่างๆว่านีแกนเนี่ยมันเป็นใครมาจากไหนนะครับเราก็รู้ว่าเป็นไอ้ครู
อืม
สอนแบบ อารมณ์ประมาณพละศึกษา
เป็นครูพละหัวร้อนนะครับที่ตอนเขาเรียกว่าตอนโลกแตกเนี่ยต้องดูแลเมียที่เป็นมะเร็ง
ใช่
ก็จะเล่าเรื่องก่อนโลกแตกแป๊บหนึ่งว่าแบบมันเป็นคนยังไงมันมีชู้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไม่แล้วก็พอโลกแตกมันก็แบบ
เหมือนเทิร์
กลับตัวกลับใจมาดูแลเมียอืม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 
นมาเป็นอีกคนนึง ใช่ใช่ นะครับแล้วก็
เออเออ
มันก็แบบได้ไปเจอพวก
โจรโจร
ครอบครัวที่เป็นด็อกเตอร์ก่อนใช่ไหมที่แบบมันพยายามไปหายาอะไรสักอย่างที่แบบ
ใช่
เออเพื่อที่จะต้องมาทำให้รักษาไอ้โรคมะเร็งอันเนี้ย
อืม
เออมันเป็นแปลนที่หมอทิ้งไว้ให้อะไรเงี้ย เออแล้วทีเนี้ยมันซวยตรงที่ว่าแบบ
มันโดนจับ
อยู่ดีเหมือน ตู้เย็นมันพังใช่ไหม
โดนโจรจับไปหรือเปล่า อืมมันเลยต้องไปหายา
เออมัน ใช่แล้วมันก็ออกไปเจอ
มันต้องออกไป อืม
ไอ้แก๊ง ตัว ไอ้คู่หมอพวกนี้มันแล้วมันก็ได้ยากลับมาแต่ว่าในระหว่างทางกลับมันดันไปเจอไอ้แก๊งแบบแก๊งโจรมอเตอร์ไซค์อ่ะ แก๊งอารมณ์ประมาณฮาร์เลย์อ่ะในไอ้ Son of Anarchy อ่ะอารมณ์ประมาณนั้น
ใช่แบบเออมาปล้นแล้วก็มาถามที่เอายา
เออแล้วมันก็
มันก็เลยจริงๆมันก็พายเลยบอกไปครับแล้วก็กลับ
ใช่
ไปหาเมียเนี่ยเมียมันฆ่าตัวตายไปแล้ว
ใช่ ก็ มันคือไม่ทันการไงมันแบบ จริงๆแล้วมันต้องรักษาใช่ไหม แต่ว่า
ผมว่าเมียมันฆ่าตัวตายแบบว่า
เหรอ มันมัดคอตัวเองใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่ามันไม่อยากจะให้นีแกนเอา มาลำบากอะไรแบบเนี้ยตามที่มันพูดคุยกันนะ
อ๋อ อ๋อเอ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 อก็น่าจะใช่
เออ มันก็แล้วนี่ใช่แล้วมันก็กลับไป จัดการในพวกแก๊งมอไซค์ครับแล้วก็ไปช่วยครอบครัวที่มัน ทำพาซวย
ใช่
แล้วก็จบตอน
เหมือนกับไอ้เหี้ยแม่งสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองเป็นฮีโร่นี่หว่า
ตอนจบเนี่ยมันก็ทำใจได้ <chuckles> เออใช่แต่ว่าตอนจบอ่ะมันก็ เหมือนว่าทำใจได้ครับว่าแบบเออก้าวข้าม เรื่องเก่าๆได้เอาไม้เบสบอลไปเผา เออแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านคือตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันโดนแครอลบอกให้ไปอยู่ที่อื่น
ใช่ ใช่เพราะว่าในพวกอเล็กซานเดรียมันไม่ยอมรับเพราะว่า พอยต์หลักๆคือมันมี Maggie มาด้วยไง
ใช่
แล้ว Maggie มันเป็น เมียเกนไงแล้วไอ้นีแกนมันเป็นคนเอาไม้แบตทุบหัวเกนนะ มันก็เลยแบบ
<chuckles> ใช่ครับ
คอมเมนต์กันแบบเออแล้วแต่ว่าแบบ
อืม
Maggie ก็รู้ว่านีแกนอ่ะ เป็นคนแบบจัดการไอ้ Alpha ที่เพื่อทำให้แบบ ตัวของพวกเขาอะพลิกสถานการณ์กลับมาแบบเออชนะได้อะไรเงี้ย เออแต่ว่าก็ยังทำใจไม่ได้แหละ
ก็ ก็ประ อืมก็น่าจะประมาณนี้ฮะกับตอนนี้
ใช่ ก็เรียกได้ว่า part หลังเนี่ยผมรู้สึกว่าคะแนนแม่งแย่นะ ยกเว้นแบบตอนนีแกนอ่ะดูดิผมมานั่งไล่ดูใน
เหรอ
IMDb อ่ะ
อืมคะแนนเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่า คืออันแรกเปิดมาที่ Maggie กลับมาอย่างเงี้ยก็7เงี้ยก็อยู่ในมาตรฐานเนี่ย แล้วก็ประมาณ7-6เงี้ยแล้วพอมาเป็นตอน
อ่าฮะ
Princess อ่ะเหลือ5ยิ่งตอนไอ้ Diverge ไอ้ตอนที่21ก่อนจบอ่ะเหลือ4เงี้ยโหแบบเละอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าอย่าหาทำเลย
อืม
spin-off อ่ะอย่าหาทำเลย
เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันดีแล้วที่จะจบซีซั่นหน้า
เออจริง
<chuckles>
ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย
คือมันลากยาวเกินไปเว้ยมันไม่รู้จะยืดยาวอะไรมาขนาดนี้
จริง เนี่ยคุณกิติเขาบอกว่าตอนนี้แกนเป็นตอนที่พิเศษดีที่สุดครับ
เออ
ใช่คือผมก็เห็นใจนะว่าแบบเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดด้วยอ่ะมันแทนที่มันจะได้แบบ ถ่ายในสเกลใหญ่อ่ะแล้วก็ไป zoom point ไอตัวเรื่องของ ไอแก๊ง Stormtrooper อ่ะ มันก็เลยแบบ ขาดตอนอ่ะเพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วตอนก่อนปิดอ่ะตอนที่มันชนะพวก Whisperer แล้วพวกยูจีนมันโดน Stormtrooper จับอ่ะผมรู้สึกว่ามันโคตร cliffhanger แล้วมันแบบเฮ้ยเชี่ยแม่งมีพวกแก๊งใหม่มาแล้วอะไรเงี้ย แต่
อืม
พอมาเป็นแบบอันนี้ก็คือแบบมันเหมือนกับ ต้องเปลี่ยนวิธีการถ่ายแล้วก็ไปกลายเป็นว่าต้องไปแบบเขาเรียกว่าอะไร ทำให้ตัวละครมันดูมีมิติมากขึ้นซึ่งแบบเราก็ ไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นด้วยซึ่งบางอย่างมันก็สามารถหาดูได้ใน comic บ้าง
อืมผมว่า
มันก็ base จาก comic อ่ะ
ผมว่ามันไม่ค่อยดีเว้ยคือจริงๆก็ต้องชมนะว่าเขาค่อนข้างเก่งอยู่กับเงื่อนไขที่มันจำกัดอะเพราะว่าเหมือนกับว่ากองถ่ายเขาให้ใช้คนได้น้อยใช่ไหม
เออ ใช่
แล้วสังเกตดูอะเหมือนผมคุยกับแฟรงก์ก่อนหน้าเนี้ยคือ ทุกตอนอะทุกตอนมันจะมีแบบตัวละคร4-5ตัว3เป็นอย่างมาก แบบในฉากเดียวกันแม่งมีคนแบบคนสองคนเท่านั้นเองอะ
ใช่
แบบทุกตอนเลยแบบครึ่งหลังมาเนี่ย
ใช่ อืมแล้วฉากที่มันรวมแบบตัวละครหลักๆอ่ะแบบมันมีนะแต่ว่าแบบมันน้อยมากอ่ะแบบประมาณออกมาแค่แบบ
เออ
2-3 วิอย่างเงี้ย แบบอยู่พร้อมหน้ากันอะไรเงี้ยแบบ
<chuckles> รีบถ่ายรีบจบ
Maggie แต่ว่ามันก็
เออ
มันใช้เทคนิคการตัดด้วยอ่ะแบบผมว่าเขาไม่ได้ยืนอยู่ที่เดียวกันอ่ะแบบมันก็ใช้มุมกล้องแบบหันมาปุ๊บมาเจออีกคนนึงอะไรเงี้ยมันผมว่ามันแบบ
อืมแล้ว
ก็
เฮ้ยแต่ก็แล้วก็บทนะครับผมว่ามันคือ ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงดีคือภาพรวมอะผมรู้สึกว่ามันก็โอเคคือ ในข้อจำกัดนะ
ใช่
มันอืม
แต่แค่
แล้วก็
ข้อเสียคืออย่างเดียวที่เราคิดกันอ่ะก็คือเนื้อเรื่องหลักมันไม่เดินไงอันนี้มันเป็นแค่แบบเนื้อเรื่องของแต่ละตัวละครอ่ะ ซึ่งแบบ
เออใช่
มันวนอ่ะอยู่ในอ่างมันเรื่องไอ้แกนเส้นหลักมัน อยู่นิ่งไม่กระดิกเลยแต่ว่าไอ้เส้นรองเนี่ยโอ้โหขยายเอาขยายเอามัน ไม่ใช่ซีรีส์ที่มันต้องการ detail เยอะขนาดนั้นอ่ะในมุมมองผมนะ มันไม่ได้เหมือนแบบพวก ไอ้ซีรีส์ เรื่องอย่างของแบบ Marvel ที่เราคุยกันเนี้ยมันจะมีแบบ Easter egg detail เล็กๆที่มันไปขยายต่อใน cinematic อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือมันไม่จำเป็นอ่ะ
<chuckles>
<laughs> คือ
มันไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ต้องมันแบบเออ
เออ
แบบ
คือไอ้วงเวียนของ Walking Dead เนี่ยมันทำให้คนดูไม่อินด้วยแหละแบบตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วอะเพราะว่ามันแนะนำตัวละครมาเสร็จใช่ไหมสักพักมันก็จะฆ่า
เออ ใช่
เออมันเราก็เลยจะไม่รู้สึกผูกพันกับใครเลยแม้แต่คนเดียวอาจจะมีบ้างแบบพวกตัวละครหลักอย่าง Carol Daryl อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็เหลือแค่นั้นน่ะ
อืม ใช่ผมก็รู้สึกเฉยๆแล้วด้วยนะ
แล้วที่เหลือมันไม่มี อะไรเลยเว้ย
ผมรู้สึกเฉยๆคือตั้งแต่
อืม
ส่วนใหญ่ที่คนเขาแบบ ดูกันคือช่วงแรกมันทำดีไง ซีซั่นหนึ่งเนี้ยโอ้อย่างตัวละครเด่นๆอย่างเกลนอย่างเงี้ยมันแบบเด่นมาก แล้ว
เออ
พอมาช่วงเปิดตัวเปิดที่มาเจอกับพวกไอ้นีแกนอ่ะ มันก็เลย drop ลงเพราะว่าหนึ่งก็คือแบบพวกเกลนตายอะไรพวกนี้ด้วยมันก็เลยแบบคนมันก็เลยเลิกแบบเริ่มไม่ค่อยอินกับตัวละครเพราะว่าตัวละครที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันที่มันปูมามันค่อยๆตายไปมันไม่เหมือน Game of Thrones ที่แบบว่า ไอตัวนี้มันตัวที่เราเชียร์มันตายไปแต่ว่ามันก็ยังมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีตัวอื่นให้เชียร์ต่ออะไรเงี้ย
อืมคือ Game of Thrones เนี่ย มันเหมือนผมดูในภาพรวมมากกว่าว่าเออแบบเรื่องมันจะเดินไปทางไหนอะเพราะว่าทุกตัวที่มันเล่ามามันเด่นเท่าๆกันหมดเว้ย มันเหมือนกับว่าทุกคนแม่งเป็นตัวเอกหมด
อืม
แม้แต่ไอตัวที่แม่งเลวๆอะแต่สำหรับ Walking Dead อะคือมันปูมาเฉพาะพวกตัวเอกอะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วมันก็ฆ่าไปทีละคนตอนนี้มันไม่เหลือแล้วมั้ง แบบ ไม่งั้นมันไม่เอา Maggie กลับมาหรอกแบบตอนก่อนที่เขาจะไปเขาก็ทะเลาะกันน่ะ แบบว่าเออไม่งั้นเขาไม่เอากลับมาหรอก
ใช่ ไม่ยอมกลับมาถ่าย
มันไม่มีแบบคนที่ทำให้อินแล้วในครึ่งหลังอ่ะผมรู้สึกว่าที่ผมชอบนะก็จะมีแค่
นีแกน
นั้นเออใช่ตอน Here's Negan เนี่ยตอน22เนี่ย
ตอนล่าตอนสุดท้าย
ครับ เออแล้วก็ตอนที่หลวงพ่อคุยกับไอ้โดนปืนเล่นรูเล็ตอ่ะเออผมชอบแค่2ตอนเว้ย
อ๋อ
เออ
เออใช่น่าจะดีสุดละ
ใช่ที่เหลือมันก็แบบเออ ที่เหลือคืองั้นๆน่ะ
น้ำน้ำด้วยซ้ำอ่ะไม่มีอะไรเน้นๆเลย
เออ แบบตอนไอ้ Daryl กับ Carol ไปบ้านน่ะผมก็แบบเมื่อไหร่จะจบไอตอน
<laughs>
ไอตอน Princess ก็เหมือนกันผมเบื่อมากต้องมานั่งดูมันคุยกับกำแพง
ใช่
<chuckles> เออมันแบบว่า มันถึงขั้นนั้นน่ะที่ดูถึงแบบซีซั่น10แล้วก็ต้องดูเพราะว่าดูต่อไป
ใช่
<chuckles> ให้มันจบมันจะจบแล้ว
ก็เขาว่ามันจะจบ10อ่ะไอ้11ซีซั่น11เนี่ยแหละผมก็หวังว่า
จากใจเลย ใช่ๆๆๆ
แต่ซีซั่น11แม่งดันมี24ตอนนี่ดิ
ก็ไม่แน่ครับพอแบบสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นเขาอาจจะถ่ายให้มันไอ้นี่ได้ครับอาจจะถ่ายให้มันดีกว่าเนี้ยอันนี้มันจำกัดมากอะ
อืม ใช่ใช่เพราะว่ามันก็ได้รับวัคซีนอะไรไปเยอะแล้วนะผมว่ามันน่าจะ
เออ
เราก็เห็นแบบว่ามันลงวันที่แล้วนะมา August 22อ่ะ2021ก็คือปีนี้แหละ
อืม เออ แล้วก็มีคนบอกมาครับว่าไอตอน Princess เนี่ยอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับที่พูดมาก่อนหน้า แต่ตอน Princess น่าจะเป็นตอน แบบหนึ่งในไม่กี่ตอนที่ไม่มีการฆ่าซอมบี้
อ๋อ
ส่วนใหญ่มันจะมีกับฆ่าซอมบี้ เออ แต่ว่าในตอน Princess อะตอน Sprint น่ะมันเหมือนแบบว่า เป็นตอนแนวจิตวิทยานิดๆอะไรแบบนั้น
กระตุกจิตกระชากใจกันไป
ใช่
ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับผมว่าแม่งไม่มีอะไรจะคุยแล้วเพราะว่ามันแผ่วเป็นซีรีส์ที่แผ่วมาก
อืม อยากจะแบบว่ารอดูครับว่าแบบมันจะไปยังไงต่อ
คืออยากให้มันลงให้มันดีๆแล้วกันนะจริงๆแล้วมันควรจะลงตั้งแต่ตอนที่ลิกแม่งเฉือนคอแล้วแต่มันไม่ยอมปิดไงเขาเรียกว่า
เออแบบ
ดันทุรัง
มันยืดมัน ไอ้ตอนซีซั่นนั้นน่ะดีอยู่แต่ว่าซีซั่นก่อนหน้า มันยืดเกินไปเว้ยแล้วมันก็
เออ
เออมันไม่รู้มันจะแบบยิงอะไรกันวนไปวนมาแบบวนอยู่ในอ่างของจริงแล้วก็กลับมาวนช่วงท้าย
อืดอ่ะ
คือพอมันชนะนีแกนพอมัน Whisperer ก็ยาวไปเว้ยสำหรับผมนะผมว่า
อืม
ช่วงเล่าช่วง Whisperer มันควรจะสั้นกว่านี้ มันควรจะเล่าแบบให้กระชับกว่านี้นี่มันคือจงใจยืดบางตอนแม่งไม่มีอะไรเลยเว้ยแม่งแบบเหมือนคนนั่งคุยกันแล้วก็จบ
ใช่
คุยกันแบบไม่มีสาระด้วยนะแบบเรื่องไม่เดินตัวละครไม่ เนี่ยเหมือนมาถ่ายเพื่อเอาไปแอร์ <chuckles> เป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย
เขาสร้างไอ้นี่มาไงเพื่อให้มันรู้สึกว่าเนี่ยเราแยกกันอยู่ไงตามที่มันตกลงกันไว้ไง ก็
โอเค
ยืดยืดหน่อยนี่แถให้นะเนี่ย
โอเค ครับครับครับ
โอเคครับวันนี้ก็คนนึกว่าจะไม่มีครับแต่ก็ต้องขอบคุณคุณกิรติด้วยที่มาคุยกันนะครับผมว่า
เออก็รู้สึกประมาณนั้น เออก็มาคุยกันก็ดีครับ
ก็
เหงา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 
เดี๋ยว
มาฟังเราสองคนบ่น
รอดูว่ามันจะเป็นยังไงครับทฤษฎีผมว่าก็ไม่มีอะไรคือมันแบบมันไม่มีอะไรเลยอ่ะใน part หลังเนี่ย
ทฤษฎีที่เราคุยกันก็คือคุยกันไปแล้วก่อนหน้าเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิม
ใช่ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเลย
เออ
นี่คุณเกติเขาบอกว่าผมว่าคนมีสัก8 ถึง 10 ตอนต่อซีซั่น ก็ คือตาม list คือ Walking Dead มันเป็นซีรีส์ที่มีจำนวนตอนค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับ แต่แล้วมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่ามันวนอยู่ในอ่างค่อนข้างเยอะ
อืม
ด้วยนั่นแหละ
ผมว่าเพราะว่าความฮิตของมันด้วยแหละ
เออ
อย่างซีซั่นแรกอ่ะเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะฮิตขนาดนี้หรอกผมคิดว่างั้นนะเพราะว่าตอนที่เขาให้กับซีซั่นหนึ่งมันน้อยมาก6ตอนเองมั้งใช่ไหม 6หรือไม่ก็8อ่ะผมไม่แน่ใจ
อืม
แล้วก็พอมันฮิตถล่มทลายก็ตอนแม่งก็ค่อยๆแบบคูณ2เป็น12 18 22 24อะไรก็ ว่ากันไป
อืม
เออ ก็เลยแบบ <sighs> แล้วพอตอนมันเยอะมันก็
เออใช่
แทนที่มันจะเล่าแบบว่าเล่าจริงๆมันก็วนน่ะ
มันก็ต้อง เออมันไม่ยอมแบบ
เออ
เอาน้ำเอ้ยไม่ยอมเอาเนื้อมาให้เรามันเอาแต่น้ำมาให้ก็ยืดอยู่นั่นแหละ อึดอาดมากนะครับแต่ว่าก็เขาคงทำตามเดิมแหละเพราะว่าปกติมันจะเป็นซีรีส์ที่คร่อมปีไง
อืม <chuckles>
จำได้ไหมมันก็จะมาตัด
อืม
ฟึบประมาณครึ่ง ครึ่งหนึ่งตอนปีนี้แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเก็บไปฉายปีหน้า ตาม step เลย
เออ ก็ สุดท้ายก็เราก็ ด่า ทุกซีซั่นนะครับ
แต่เราก็ดู
แต่ก็ดูทุกซีซั่น <chuckles>
ใช่แต่ว่าหวังว่าให้มันพูดจริงนะซีซั่น11คือสุดท้ายอ่ะไม่ใช่ว่าแบบว่า กู11กูเอ้ยแม่งดีเว้ยกูต่ออีกไม่มีไม่เอานะ
เออสุดท้ายไงครับ แล้วก็เปลี่ยนเรื่องใหม่ Walking Dead อะไรสักอย่าง
เออมึงไป spin-off อะไรก็ตามแต่ว่าอะไร อันเนี้ย มันฝืนเกินไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแม่งไม่ใช่ว่าแม่งทำ Rick spin-off มานะแบบไม่ทำหนังแล้วทำ spin-off ของ Rick ต่ออีก แม่งคนมันก็จะวนไปดูกันอีก <chuckles>
ของมันขายได้มั้งครับโอเค เราน่าจะพอแค่นี้นะครับมาเจอกันอีกทีนึงนะครับ
ครับผม
<laughs> ว่าจะ Walking Dead จะเป็นไงต่อไปก็นั่นแหละครับออกัสเนาะ
ครับผม
ส่วนเรื่องถัดไปนี้จะเป็นไงก็ฝากติดตามช่องพวกเราด้วยนะครับผมทั้งวันอังคารและวันอาทิตย์นะครับเวลา 3 ทุ่มแบบนี้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ